เอาพี่ปุณเรามารีวิวขนมกันต่อเลย
ใช่
มีอะไรบ้าง
นี่อันนี้ไม่รู้คืออะไร
มันคือ มันคืออะไร อ่านว่าอะไรนี่ กัมมี่
กัมมี่
เบคอน
เบคอน
พ่ออ่านถูกไหม
น่าจะถูก
พ่อก็ไม่มีขนมไม่กินเมื่อตอนพ่อเด็กๆ ขนมแบบนี้มันไม่มี
เปิดได้
มาดูด้านในเลย
เห็นได้เลยจะ
เปิดแล้วนี
พอเป็นถุงอย่างนี้
่ ด้านในมีแบบนี้ไหนดูดิ
จะเปิดแกะแล้วนะ
นี่เดี๋ยวตั้งให้เพื่อนๆดูก่อนแน่นี่
นี่
ด้านในก็จะเป็นแบบนี้มันคือกัมมี่เบคอน
มีออยไหมพ่อ มีออยไหม
ยี่สิบกรัม นี่แกะออกมาแล้ว
จะเป็นแผ่นอย่างนี้ นี่มันจะมีสองแผ่นนะเพื่อนเพื่อน
อ๋อ มันมีสองแผ่น มันดูเหมือนปูอัดเลยอ่ะ กินได้ไหมพี่ปุณ
กินได้
กินได้ไหม กินได้ชัวร์รสชาติมันเป็นยังไง
ก็หวานอยู่
เหนียวไหม
เหนียว
มันใช่ขนมไหมอันนี้
อืมใช่
นี่ดูนี่ นี่
รสชาติก็แปลกนะแต่ว่า
มันดูเหมือน อะไรเนี่ย
อืม
อร่อยไหม
ไม่ค่อย
<laughs> แล้วไม่อร่อยแล้วซื้อมาทำไม <laughs> เอาพูดตรงๆเลยอร่อยไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยอร่อย <laughs> โอ้เสียย่อหมดเลย พี่ปุณว่าไม่ <laughs> ไม่ค่อยอร่อยอะ
ไม่เคยกินก็เลยซื้อมา
ไม่เคยกินก็เลยซื้อมาดูว่ามันจะอร่อยไหม
ใช่
แต่ทีนี้มันเหลือเยอะแยะจะเอาไปไหนทีนี้
ไม่รู้
<laughs> ไม่ค่อยอร่อยเลย ขนาดกินห่อเดียวยังกินไม่หมดเลย แล้วทีนี้เนี่ยนี่จะเอาไปไหนเนี่ยกินแล้วไม่อร่อยทีนี้
ทิ้ง
จริงเหรอ ไม่เสียดายเหรอ
เปรี้ยวด้วย
เปรี้ยวด้วย <laughs> พี่บุญเป็นลมเลย เจอขนมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย พี่บุญเป็นลมเลย <laughs> พ่อและเหนื่อยใจจริงๆเลย
น้ำลายออกเลย
น้ำลายออกเลย กินหมดไหมนี่ในในปากมันจะกินหมดไหม เบื่อ
ไปไกลจริง
ไปคายทิ้ง ไปคายทิ้งจริง
ทิ้งขนม
เอาพี่บุญวิ่งไปคายทิ้งแล้ว เท่าที่ลุงโอลองชิมดูนะ มันก็ออกเปรี้ยวๆ กินเหมือนเยลลี่อะนะอ่าเด็กๆคนไหนที่ชอบแบบเยลลี่ออกเปรี้ยวๆนะก็ลองซื้อมาชิมดูได้นะ แต่พี่ปุณเนี่ยไม่ชอบแบบเปรี้ยวๆก็เลยไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะ ก็ลองซื้อมาชิมสักห่อสองห่อก่อนก็ได้ไม่ต้องซื้อทั้งกล่องเหมือนพี่ปุณนะ ไปกินน้ำเลยไปกินเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเอาตั้งงั้น เดี๋ยว บอกเพื่อนๆก่อนเร็ว <laughs> พี่ปุณยอมแพ้ใช่ไหมขนมแบบนี้
อ่า เพื่อนๆลองซื้อไปกินดูนะ
อ่าโอเค วันนี้จบการรีวิวแล้วนะ
ใช่
โอเคพี่ปุณบอกเพื่อนๆหน่อยเร็ว
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วย
อ๋ออย่าลืมกดติดตามให้พี่ปุณด้วยพี่ปุณจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะ
ใช่
อ่าโอเคขอบคุณมากบ๊ายบาย
บ๊ายบาย